สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดูไพ่สายฮีลใจ1111ทาโร่นะคะ วันนี้เรามา random ดวงชะตากันนะคะ random ดวงชะตาของคุณที่เข้ามาพบคลิปของแม่หมอนะคะ มา random ดวงชะตาคุณนะคะ มองการไกลนะคะ คุณกำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จนะคะ แต่ตอนนี้ยัง ถึงตอนนี้จะยังไม่สำเร็จนะคะ คุณหวังว่าในอนาคต สิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ จะเป็นโลกทั้งใบของคุณเห็นไหมคะ <laughs> คุณถือโลกทั้งใบนะคะ แล้วก็จับไม้เท้าไว้ด้วยนะคะ คุณทำอะไรอยู่ คุณอยากให้สำเร็จนะคะ คุณอยากให้โลกทั้งใบเป็นของคุณนะคะ ในวันข้างหน้านะคะ คุณต้องสมหวังนะคะ ความคิดดีมากค่ะคุณผู้ชม และมีการทำงานเป็นกลุ่มด้วยนะคะ มีคนสนับสนุนคุณด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ คุณมีทีมนะคะ ที่จะผลักดันให้คุณ ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณว้าวคุณผู้ชม <laughs> ในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ มาดูกันอีกนะคะคุณผู้ชม มีอะไรอีกคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะ แต่บางที คุณอาจจะมองไม่เห็นนะคะ หรือไม่คุณตั้งใจที่จะไม่รับก็ได้นะคะ คนดีๆ สิ่งดีๆนะคะ มีอยู่รอบกายรอบตัวคุณนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ อาจจะมองข้ามนะคะ ใครบางคนไปก็ได้นะคะ คนดีๆที่อยู่ในชีวิตของคุณเขาก็หวังดีกับคุณนะคะ แต่บางทีคุณจะมองข้ามไปนะคะ มาดูกันอีกนะคะ มีอะไรอีกคะ เห็นไหมคะ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณทำอะไรคุณจะได้รับความ ชื่นชมนะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้ คุณก็จะได้รับความนิยมนะคะ คุณจะชื่นชมและยอมรับคุณนะคะ และก็ความหวังที่คุณตั้งไว้นะคะ เมื่อไพ่เดอะสตาร์เกิดขึ้นคุณก็จะสมหวังนะคะ ดังที่คุณหวังไว้นะคะ อ้าวนะคะ มาดูกันต่อ ความหวังก็มานะคะ ให้แม่หมอตกเฟรมอีกแล้วนะคะ <laughs> มาดูกันต่อสิ แรนดอมต่อไปนะคะ แล้วมีอะไรคะ มีคน รักคุณนะคะ มีคน ที่นั่นแหละอยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ เขาก็ มีความรักดีๆให้คุณนะคะ มีสิ่งดีๆให้คุณนะคะ คนคนนี้คือคนที่รักคุณนะคะเนี่ย มีคนแอบรักคุณหรือมีคน รักคุณอยู่แล้วนะคะในชีวิตนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณยังโสดก็จะมีคนมามอบความรักนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ มีคนแอบรักและจะมามอบความรักให้คุณ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักจริงและมอบความรักให้คุณเสมอนะคะ มาดูกันต่อ ในตอนนี้อาจจะมีบางคนที่ออกจากชีวิตคุณไปนะคะ ทิ้งคุณไปนะคะ ทิ้งคุณไว้ข้างหลังแบบไม่สนใจคุณนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะคุณผู้ชม หรือบางอย่างหรือไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่า สิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีก็ให้คุณลืมมันไป ให้ลืมไปนะคะ สำหรับคนที่ ไม่แคร์คุณไม่รักคุณ คุณก็ไม่ต้องไปนึกถึงเขา แล้วก็ไม่ต้องไปนึกถึงความหลังอดีตที่มันทำให้คุณไม่ไปต่อไม่ได้นะคะ คนไม่ดีสิ่งไม่ดีให้ลืมมันทิ้งไปนะคะ มาดูกันต่อนะคะ คุณจมอยู่กับความผิดหวังจริงๆด้วยนะคะ คุณมักจะคิดถึงคนที่ทำร้ายใจคุณ คนที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ คนที่ทิ้งคุณไปนะคะ เนี่ย คุณจะมักจะนึกถึงผู้คนเหล่านั้น กลุ่มคนเหล่านั้นที่ทิ้งคุณไปนะคะ คุณพยายามนะคะ อย่าเก็บสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังเอามาคิดให้ชีวิตมันเศร้าหมองนะคะคุณผู้ชม คนที่เขาไม่รักเราเขาก็ต้อง คนที่เขาไม่รักเราเขาก็ทิ้งเราไปนะคะ ถ้าเขารักเราเขาคงอยู่กับเรานะคะคุณผู้ชม Queen of Swords เห็นไหมคะ ไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณยืนหยัดอยู่ด้วย <laughs> แม่หมอพูดผิด <laughs> ด้วยว่าซ่าน ขอโทษขออภัยนะคะคุณผู้ชม แม่หมอลิ้นรัว คุณผู้ชมต้องตัดให้ได้นะคะ คนที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี toxic ต่างๆนะคะ คุณเป็น Queen of Swords เลยนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเด็ดเดี่ยว <laughs> แม่หมอลิ้นรัว คุณเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณมีความ ถ้าคุณรักใครคุณรักจริง คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ คุณควรเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะทำอะไรก็สำเร็จนะคะทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ อะไรที่มันทำให้คุณผู้ชมไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน เป็นความรู้สึก เป็นอะไรก็ตามนะคะ คนที่อยู่รอบๆข้างกายคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บางทีคุณอาจจะคิดมากไปเองนะคะ คิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะ คิดคิดคิดแล้วมันไปต่อไม่ได้นะคะ คุณผู้ชม ก็ปล่อยวางนะคะ แปดดาบไม่ได้ทำร้ายคุณ เพียงแต่คุณไม่ยอมออกมาเองเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อสิ The World เห็นไหมคะ ความโชคดีชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมปลดปล่อย ความทุกข์ความกังวลนะคะ คนไม่ดีสิ่งไม่ดีสิ่งที่ toxic ต่างๆ คุณก็จะเป็น The World นะคะ มาดูไพ่3ใบสรุปสินะคะ แล้วจะเป็นชีวิตคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ว้าว เห็นไหมคะคุณผู้ชม ไม่มีความบังเอิญนะคะ ผลสรุปก็คือถ้าคุณทิ้งความวิตกกังวลนะคะ ทิ้งความรู้สึกที่มีใครก็ตามที่ทำให้คุณเศร้านะคะทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ทำร้ายจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบัน ถ้าคุณพยายามลืมนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งถ้วย ความสุขกำลังจะเข้ามานะคะ ว้าวนะคะมาดูอีก2ใบค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ คุณจะมีความสุขนั่งอยู่บนบัลลังก์เลยนะคะ King of Cup หรือไม่ชีวิตของคุณก็จะพบเจอคนที่ดีนะคะ มีคนคนนี้เขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ King of Cup เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นสายเปย์นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ เห็นไหมคะเขานั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ คนคนนี้เขาจะช่วยคุณนะคะ หรือไม่คนคนนี้ก็อยู่ในชีวิตของคุณแล้ว เขาสามารถให้ความรักความอบอุ่นกับคุณได้นะคะ ว้าว วางอีโก้ลงนะคะ นะลดทิฐิลงนิดนึงนะคะ ไพ่สรุปคือไพ่ใบนี้ค่ะคุณผู้ชม มีความสุขแล้วก็สมหวังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมลืมอดีตนะคะ ลืมเรื่อง toxic ลืมคนที่ไม่ดีนะคะ อย่าเก็บสิ่งที่มันทำให้คุณ มีความเศร้าหมองนะคะ ใครก็ตามที่คิดที่ไม่ดีกับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะ คนดีๆเห็นไหมคะสามถ้วย คุณยังมีคนดีๆคอยเห็นไหมคะ คอยช่วยเหลือนะคะ คอยชื่นชมกับสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณยังมีเพื่อนที่ดีนะคะ ยังมีครอบครัวนะคะ ยังมีคนรักที่คอยเห็นไหมคะ เขาคอยช่วยเหลือและส่งเสริมนะคะ คอยชื่นชมนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณผู้ชม ว้าวนะคะ จบสวยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหม ดูสิ เห็นไหมคะ หนึ่งถ้วยสามถ้วยนะคะ คุณจะพบกับความสุขชีวิตใหม่ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความรักเพียบพร้อมนะคะ พร้อมด้วยนะคะ King of Cup นะคะ คนใจดี คนสายเปย์นะคะ เขาอาจจะเป็นใครก็ได้ในชีวิตคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี เขาอาจจะเป็นคู่รัก เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี หรือเป็นใครก็ได้ในชีวิตคุณที่ทำให้ชีวิตคุณสมหวังเห็นไหมคะ แรนดอมนี้จบสวยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ คุณจะพบกับ ความโชคดีนะคะ คุณจะมีชีวิตใหม่ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น พร้อมด้วย สายเปย์ <laughs> คนที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณทุกอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ คุณผู้ชมแม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ